ก็คือว่าเดี๋ยวมีบอยมีก้าวมีนัทอ่ะมีกูอ่ะสี่คนเหมือนเดิมก็ได้ก็นั่งกินร้านนั่งกินข้าวร้านไอ้ใหม่เอ้ยร้านไอ้นัทร้านใหม่นัทแล้วทีนี้ก็แบบก็คุยกันสักพักหนึ่งแล้วอยู่ๆก็แบบโทสก็เดินเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบแบบเราไม่คุ้นหน้าอะไรเงี้ยก็เลยเดินไปทักทายเออแล้วโทสก็แบบตามน้ำไปเลยนะไม่วันนี้ไม่มีบทอะไรเยอะก็คือแบบบอกว่าผมมาใหม่ครับผมอะไรพูดอะไรก็ว่าไปเลยวันนี้ให้ฟรีหนึ่งวันแล้วทีนี้ก็แบบเอองั้นเดี๋ยว
แล้วทีนี้ก็แบบ
เอาเลยไหมสามสองหนึ่งเออแล้วทำไมวันนี้คนน้อยแปลกๆวันนั้น
ดูดี
เฮ้ยมาแล้วนั่นน่ะไปไปเสิร์ฟ
เอ้ยใครวะ
ๆเอ่อรับอะไรดีครับ
เอ่อเอาโค้กปั่นไม่ปั่นที่หนึ่งครับ
เออโค้กปั่นไม่ปั่นนะครับคงมีแต่โค้กธรรมดานะครับ
อ้าวใช่เหรอโอเคครับเอาโค้กธรรมดาก็ได้ครับ
เอาเย็นหรือร้อนครับ
นี่กูอยากกลับบ้าน
เอาอุ่นครับ
เล่นอย่างงี้
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะเอาเอาเย็นนะโอเค
เดี๋ยวเอาอุ่นครับเอาอุ่นครับอุ่นครับ
เอ้ยอุ่นนะครับพอดีไม่มีครับตัวที
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่คนในเมืองนี้นี่หว่า
แล้วทำไมนัดดูแบบว่าสนิทจังวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะมันอาจจะแบบเป็นพ่อค้าแล้วเสิร์ฟลูกค้าตามปกติมั้ง
เอ่อ
ไปลองไปทักทายไหม
อ่าไป
อ๋อขอบคุณครับ
เปิดมาเลยป่ะ
เอ่อแต่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
เอ่อ
เด็กมัธยมอ่ะ
พาไป
เด็กมัธยมเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันอ่ะทักทักทายก่อนแล้วกันอ่าสวัสดีครับ
ถามถามก่อน
เอ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่ออันนี้คือมาจากเมืองไหนเหรอครับ
เอ่อมาจากแอนตาร์กติกาครับ
โอ้
โอ้ไกล
คือมามาอยู่ที่นี่ใหม่เหรอครับ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วรู้จักใครบ้างไหมครับหรือยังไม่รู้จักใครเลย
เอ่อน่าจะยังเลยครับ
อืมเอาไง
แต่นั้นนี่ก็แต่นั้นนี่ก็ดีเนาะทักทายลูกค้าที่แบบไม่รู้จักก็เป็นพ่อค้าที่ดีจัดๆเลย
เออ
ก็ต้องทำไว้อาชีพ
เราชื่ออะไรนะ
ชื่อโทครับผม
ชื่อโทสเราพาน้องไปแบบไปพารู้จักคนในในนี้ไหมที่แบบยังนอนเอ้ยยังยังตื่นกันอยู่อ่ะ
ยังตื่นยังนอน
เออยังยังยังไม่ได้นอนกันอ่ะเออ
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
ลองลองไหมพาไปรู้จักก่อนไหม
โอเค
โอเคได้เลยเจอกันนะเจอกันรีบมาเด้อรีบตามมา
โอเค
โอเคพี่ว้าว
หรือจะพาไปรู้จักกับตำรวจก่อนดีวะ
เออให้แบบเหมือนแบบจดชื่อก่อนอะไรเงี้ยเหมือนให้ให้ตำรวจ
เดี๋ยว
เผื่อแบบ
รู้ว่า
เขาจะจดทำไมอะพี่
เผื่อเองไปทำอะไรผิดไงเออ
โอ้โห
พวกพี่นี่
ผมเป็นคนงั้นเหรอพี่
ขาประจำเลยเนี่ยบ้านหลังที่สองบอกไว้ก่อนที่จะมาวันนี้ก็คือว่าอยากให้มาแนะนำคนที่มาเมืองใหม่
โอเคใครใคร
โอเคไปพี่ดีไม่ป่ะโอเคไปพี่ไปไปเข้าเลยไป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 
อ่ะเข้าเข้าผ้ามึงไม่ใช่ นี่คนมาใหม่มาเมืองนี้ใหม่อยากให้รู้จักแนะนำตัวได้เลยครับ น้องเขาเป็นรุ่นน้องแหละ
สวัสดีครับชื่อชื่อโทครับผมโสดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจีบตำรวจไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
มันไม่ใช่พวกเนี้ยอย่าอย่าไปยุ่งพวกนี้พวกนี้ปากร้ายมาก
อ๋อโอเคโอเคพี่
ปาก
แล้ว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 ใครได้บ้างอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่อืมไม่มีอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
อย่าไปอยู่พวกนี้นะมันบ้า
สสมัยพี่เรียนนะ
โอเคโอเค
ขี้ฟ้องมากเปล่าครับเปล่าเปล่าเขาเป็นคนดีเขามาจากอะไรนะแอตแลนติกาใช่ไหม
แอนตาร์กติกา
อ่ามาจากเยอรมันครับ เออเออแอนตาร์กติกาถูกแล้วแอนตาร์กติกาถูกแล้วไม่มีอะไร
แต่ได้ข่าวว่า
เนี่ยเนี่ยสีสีเตียงกับสีสีผมเนี่ยเหมือนกันเลย
เออลองลงไปนอนไหม
น่าจะเหมาะนะ
บ้านยังบ้านเออ
อุ้ยนุ่มมากเลยครับนุ่มมากเลยครับ
เออโอเคงั้นอยู่ที่นี่นะ
ที่เราแล้ว
อ้าวเอาออกไงน่ะฮะช่วยด้วย
เออ
พี่เข้าไปอ่ะ
ก็ได้แล้วแล้วกูผิดอะไร ป้าไม่สรุปจะไปพาพาเขาไปทัวร์ไหมพาน้อง
ไปก็ได้ไปไปไป
เขาดูแปลกๆนะครับ
คนไหน
ตำรวจเมื่อกี้ครับ
ไม่แปลกเขาแค่ขี้ฟ้องปากร้ายเฉยแต่เขาใจดีเขาจริงใจเออ
เมื่อกี้เกือบขังผมแล้วอ่ะ
นั่นแหละเหตุผลที่เขามาเป็นตำรวจเพราะว่าเขาแบบว่าเป็นคนที่แบบตรงต่อระเบียบตรงต่อเวลา
ตู้งานกันเลย
ทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรกันทำไมไม่
อ่านเอกสารกันอยู่
ไม่เป็นประจำการข้างล่างล่ะปะโทอ่ะเดี๋ยวจะพาไปรู้จักคนไม่เต็มนะแต่เขาขายหมาหมาล่าอร่อยมากแต่แค่เขาไม่เต็ม
เฮ้ย
อร่อยแค่ผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ทำไมเขาหัวเขียวอ่ะพี่
นี่แหละเฮ้ยเมาเฮ้ย
นี่ขยายร้านแล้วเหรอ
เฮ้ยขยายร้านแล้วเหรอเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะนี่เดี๋ยวให้รู้จักคนนี้เป็นคนมาใหม่ของเมืองเราชื่อโทสเพราะอย่างนั้นวินมึงต้องเลี้ยงพวกกูใช่เพื่อที่ต้อนรับคนใหม่มา
ผมเลี้ยงมันแต่ผมมาเลี้ยงพี่
อ่าถ้วยละยี่สิบห้าบาท
โอ้แพงก็แพงไอ้ห่า
เลี้ยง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 นี่
เฮ้ยมันได้อย่างงี้เฮ้ยมีมีชิ้นย่างด้วย
ขอบคุณครับ
เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่อง
นั่งเลยนั่งเลยโทษโทษนั่งเลยโทษนั่งเลยโทษโทษ
อ๋อโอเค
อ่าว่าแต่จะเอาอะไรกันจะเอาหม่าล่าหรือเอาก๋วยเตี๋ยว
เอาทั้งสองเลยขอแบบอร่อยที่สุดอ่ะ
อ่ะได้เลย
ผมสั่งไข่เจียวฟูได้ไหมครับ
เอ้ยเอางี้บอยถ้าเกิดเราไม่มีตังค์ใช่ป่ะวิธีกินฟรีคือว่าไปเอาใครมาก็ได้จ้างเขามาเออเป็นคนใหม่
ให้ให้ให้คุณซอสไงคุณซอสแบบเปลี่ยนวิกปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเรื่องคนใหม่
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านั้นออมบอกออมมาหาหวานใจไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่า
เปล่าไม่มี
โอ้ยเรื่องแบบนี้มันเก็บเรื่องแบบนี้มันเก็บไว้ไม่ได้ครับต้องไปบอกไอ้ก้าวกับไอ้ซอนแล้วไปดีกว่าไปเรื่องแบบนี้มันเก็บไว้ไม่ได้
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดี
เดี๋ยวพี่พี่ยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเน่าๆของพ่อค้านะพี่
โอ้โห
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ก๊อกก๊อก
เออของของคุณอร่อยมากครับของคุณอร่อยมากครับ
ก๊อกก๊อกก๊อก
อ้าวยินดีต้อนรับครับอ้าววั
เอาเฮ้ยเอาอยู่นี่กันหมดเลยเหรอเอา
กูเองเพื่อนเออนี่อ่าคุณด็อกเตอร์คุณด็อกเตอร์สกายแล้วก็ก้าวแล้วก็ซอสจะให้รู้จักคนนี้โทสคือมาใหม่
เดี๋ยวหน้าคุ้นๆจังเลยเหมือนเคยเห็นกันที่ไหนสักที่หรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
ไม่น่านะครับผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
เออด้วยข้างคุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
มาก
ใช่เคยเคยแอบมาเมืองนี้ป่ะเนี่ยเหมือนเคยเห็นนอนแถวเนี้ย
ไม่เคยนะครับ
อะไร
รถกู้
รถกู้
ผม
อะไรกันวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
จับจับไว้จับไว้
กระจกนี้ผมซ่อมเองใช่ไหมนะ
ใช่ครับผมไม่ได้ทุบนะ
ต้องรวมค่ากระจกแล้วนะแต่หลักแสน
คุณหมอคุณหมอทางจะเป็นสีแล้วนะผมผมจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตำรวจตำรวจจับคนขโมยรถหน่อย
ไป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  ไป
ตำรวจจับคนขโมยรถ
ทำไมวันนี้คนเยอะจังอ่ะเฮ้ยแชร์ custom เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ custom เอ บี ซี ป่าวะเทสกัน
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
ดีม
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมวันนี้เยอะแปลกๆวะเนี่ย
คนทุกคนตารางมาตารางมาตารางมา
แจกครับแจกครับ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะคุณคุณคนนี้เอ้ยที่เป็นลูกค้าของนัทใช่ไหมตอนแรก
ใช่ครับตอนนี้เขาไปทำงานอยู่กับนัทแล้ว
สวัสดีครับ
มึงรู้จักทุกคนใช่ไหมวินอ๋อสวัสดีครับรู้จักทุกคนใช่ไหม
คิดว่าครับ
นี่ใครบ้างใครเป็นใครบ้างกูรู้สึกงงไปหมด
อ่าอ่าคนนี้ครับเป็นเจ้าของเจ้าของกิจการน้ำมันผมชื่อซอสครับผม
กูรู้แล้วไปถึงคนที่มาใหม่
แต่ละไม่ครับ
โอ้โห
วันนี้ชุลมุนจังวะเนี่ย
อ่าอันนี้นะผมชื่อไอไอโทสอยู่ร้านในนัด
ไปแล้ว
รถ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 
โอ้โหกูเริ่มเริ่มปั่นป่วนแล้ว
มันชื่อไอ้ไทม์
ไทม์ไทม์ก่อนอ๋อชื่อไทม์ไทม์โอเคครับ
ไอ้เชี่ยมันใจต้องตีนี่
เออ
เอาโยนทำไม
เอาทำไมอ่ะต่อยบ้าเอาไอ้ยังไงยังไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้ำมันครับ
ไปหาอะไรบ้าง
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
ไปตรงอื่นดีกว่า
ยังไงยังไงยังไงเอามาดิมาดิเฮ้ย
เฮ้ยระเบิดตุ้ม
โอ้ทำไมวันนี้คนมันเยอะจังวะไม่ใช่ไม่ใช่ custom
บอกแล้วว่ามันคือค้างไงไม่เชื่อผมเหมือนว่า
พูดมาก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 ฆ่าแม่ง
กันอย่าอย่าอย่า
เอายังไงยังไง
มากันหน่อยด้วย
ใจเย็นใจเย็นเก่งจริงๆเลยล็อกประตูล็อกประตูไอ้เหี้ยคนเยอะล็อกประตู
ปาร์ตี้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 
ไปได้หมดบ่นี่เล่น
ยิงเลยยิงหมอเลย
อย่าอย่าดูนะครับขอร้อง
ล็อกประตูล็อกประตู
เขาบอกว่าอย่าดูเขาบอกว่าอย่าดูถอย
ล็อกประตูล็อกประตู
มีคงสกายก็อุ่งใจขึ้นมาหน่อยขออนุญาตหนะครับ
คุณสกายครับชั้นไหนดีครับ
ไปหยิบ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 
เปียดเปียด
อะไรเท่าไหร่ชั้นชั้นไหนครับชั้นหนึ่งหรือชั้นสองครับ
เอาไม่ไม่เป็นไรครับอ้วอ้วเกรงใจอ้วเกรงใจนะอ้วอยากให้
ทุบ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 เจาะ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 
เดี๋ยวผมไม่ค่อยรู้ราคานะครับเพราะผมเข้ามาครั้งแรก
ข้างนอก
โน่นโน่นคุยคุยกับคนนู้น
ผมเสียวตูดเลย
หมอไม่ใช่พี่บอก
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ลุกมาคุณสกายมึงไงสักมึงไปนั่งไปโอ้ตายหมดแล้วกูงงไปหมดแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ตายแล้วเซิร์ฟค้าง
โอ้ยเท่าไหร่ครับใช่แล้วเซิร์ฟค้างไอ้สัส
พี่เบียร์เร็ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หลุดแล้ว
เซิร์ฟระเบิดด้วย
ทำไม
ค้างอย่างนี้เลย
ระวังรูทวารพี่แหก
เฮ้ย
โอ้ยตู้มระเบิด
พูดให้เป็นลาง
ระเบิดยิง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 
ไปละ
พี่ไป
โอ้กูไม่อยู่แล้วกูปกหัวไปหมกแล้ว โอ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย
ดีไปด้วยพี่
ไปด้วยครับไปด้วยครับ
มานี่มานี่มานี่มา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 เร็ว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 
ไอ้
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ตำรวจครับช่วยด้วยครับผมมาเกิดในคุกครับตำรวจครับ
กูเกิด
ตำรวจครับช่วยด้วยครับช่วยเกิดในคุกครับช่วยด้วยครับ
นะกูด้วยนะ
ทำไมกูเกิดตรงนี้เนี่ย
ขอคิด
โอ้หลุดแล้วครับ
ขอแค่ก่อน
โอ้เซิร์ฟเวอร์ close แล้วครับฮัลโหลสวัสดีครับนี่ Too Faster นะครับผมเปลี่ยน skin ดีกว่า
ได้ยินเสียงโคตรชัด
คุณครีเอทีฟอยู่หรือเปล่า
ขอแม่พี่น้องครับผม
ไปหาแผน
ทุกคนครับอยู่ในความสงบเคอร์ฟิวครับผม
ขอขอมีการเขียนบทด้วยเฮีย
เออ
มีการเขียนบทด้วย
โอ้ไม่นะพี่บทผมพี่เออบทผมผมจะเรียกว่าพี่ตีหินได้ผมขอโทษพี่
ขนมปัง
เป็นอะไรพี่ชอบ
โอ้ what the fuck
กูต้องเรียนแบบวินไหมพี่ดีม
อย่าเลยให้มันเป็น signature ของมันก็พอละ signature ความน่ารำคาญ
ไม่เป็น character พี่ต้องพูดอย่างนี้ดิ
เออ signature ว่ะ
ต้องต้องเรียกเป็น signature แล้วเป็นต้องเป็นลายเส้นของมันแล้วนะ
มีคนบอกว่าพี่วินนิสัยอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
จริงจริงก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ไม่ครับจริงๆนิสัยไม่อย่างนี้ครับจริงๆนิสัยอันนี้ครับลองอย่างนี้เลย
อ่านไง
ยอมรับด้วย
มึงโยนขี้มาให้กูนะ มีเด็กมาถามอะไรกูไม่รู้อะไรว่าต้องทำอะไรพี่วินพี่วินให้ให้พี่อะไรให้มาถามพี่ดีมแทนทุกอย่าง
อะไรวะ
มาโยนขี้กูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนอีกละเดี๋ยวกูอัด
ผมไม่เคยป้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เคยเคยเคยผมผมเคยได้ยินอยู่
ไอเดี๋ยวทามมึงน้องกูเนี่ย
เคยเคยเคย
เถอะไอ้สัตว์
พร้อมพร้อมแล้วพี่พร้อมรอรออยู่
รอไอ้วินพร้อมเนี่ยแป๊บอยู่นั่นแหละ
ไอ้ดีฟตื่น
เอ้ยอะไรคุณสกายมาเลยตอนนี้เนี่ยจะนอน
มันถึงแล้ว
ยังไม่ถึงอ๋อถึงแล้วเหรอ
ถึงถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวใครอ่ะ
ตีทำไมเนี่ยเจ็บ
ผมเจ้าคุงต้อนรับครับ
อ่ะเสียงคุณคุณ
สวัสดีครับ ผมจะพาไปบ้านครับผมสวัสดีครับผมจะพาไปบ้านพักทุกคนครับ
ที่คุยเมื่อวานใช่ไหมครับเอ้ยแต่
ใช่ครับ
เสียงเสียงจะเข้มกว่านี้นะครับ
อ๋ออ๋อโอเคผมเองครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้อันนี้คือลูกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับพอดีโดนโดนย้ายมาที่นี่เมื่อวานครับ
เอาใหม่มึงเป็นลูกชายไอ้
อ่ะขอโทษพี่
อ่าโอเคลืมอ่ะโทษ
เอาลืมขอโทษพี่
อะไรไอ้ดีพูดอะไรมาก็ตามน้ำไปเลย
มองเอ้ยขอโทษ
ไอ้เหี้ยหาเรื่องอะไรไอ้
ไม่ดู
พ่อตายไปแล้วครับ
เออเออน่าสนใจดี
พ่อพ่อชื่อวินครับไอ้วินแม่งมา
สามสองหนึ่ง
ดีฟ
อืมอะไรเรียกแล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยตกใจหมดเลยรอละ
สวัสดีครับ
โปรเจกต์
ทีมแล้วใครเนี่ย
ผม ที เอ ที เค ยู เอ็น ทศคุงครับเป็นพนักงานต้อนรับครับผม
อ๋อแต่รู้สึกว่าจะเสียงเข้มกว่านี้ไม่ใช่เหรอที่ผมคุยเมื่อคืน
อ๋อโอเคครับใช่ครับผมเป็นลูกชายเขาเองครับ
อ๋อเป็นลูกชายเหรอ
ใช่ครับ
อย่างนี้เอง
อันนี้โอเคอันนี้คือทำพาร์ทไทม์แน่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะน่าจะยังเด็กอยู่งั้นเออเดี๋ยวพาผมไปที่พักเลยก็ได้ไปเผื่อครับไป
โอ้ได้ครับ
ไม่เสียงเข้มจังวะ
อ๋อผมหล่อไงครับผม
เสียงปกติดีกว่าครับเอาเสียงปกติ
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับ
อย่าแอคได้ป่ะถามจริง
อ้าวใครพูดครับเดี๋ยวยิงนะครับเดี๋ยวยิงนะครับ
นี่เขา
มึงหาหาเรื่องเขาแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เจอหน้าเขาจะหา
บอกไว้ก่อนไอไอวินที่นี่เนี่ยเถื่อนนะกูบอกไว้ก่อน
นี่ครับ
ไม่กลัวแล้วครับระดับพี่วินแล้ว
ทุกคนครับขอต้อนรับครับผมคนนี้ชื่อจันครับผมคนนี้เรเจอร์คนนี้
เอาสวัสดีครับลุงจัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่จำได้ผมพี่จำได้ผม
โอ้ขอโทษโอ้ขอโทษไม่รู้ว่า
ไม่เป็นไรผมให้อภัยผมให้อภัยผมให้อภัย
ตามมาเลยครับ
ได้เลยครับเออโอเคครับผมตามมาเลยครับ
คุณเขา
เฮ้ยร้อนเลย
สุดยอดไปเลยครับ
เอานั่นถึงที่นี่แล้วนะครับถึงที่
เฮ้ยสุดยอดเลยครับอะไรกันเนี่ย
อย่าล้อกันดิครับโอ้ผิดทางขอโทษครับทางนี้ครับ
โอ้ยผม
ไม่เป็นไรครับก็ตามมาเลยครับทางนี้ครับ
ครับสุดยอดไปเลยอ่ะ
เซลฟี่นะครับมาสามสองหนึ่งโอเคดีมากครับผมเดี๋ยวต่อครับ
นี่
ที่ดูมึงไม่ได้พักนะมึงบูลลี่เขา
เออเขาไล่ออกนะพี่
ขอโทษขอโทษโอ้ยมึงเองว่าผิดตลอดอ่ะ
เอ้ยเราเราได้ออกได้ไงเราซื้อเราจ่ายเงินแล้วเราจะโดนเหรอ
นี่ครับผมเมื่อกี้ใครล้อผมนะครับขอขอยิงหนะครับโอ้โหขอยิงนะครับ
คนนี้คนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้ครับหัวหัวเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับสนองไม่ดีดับสนองไม่ดี
อะไร
ขอบคุณที่พามาถึงที่นี่นะครับก็ถ้าผมมีอะไรมีมีปัญหาอะไรอยู่ผมจะติดต่อไปอีกทีครับผม
อ๋อได้ครับ
อยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับที่อยู่ก็หมดหน้าที่ของคุณนะใส่หัวไปได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับผมไปแล้วครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เยอะหมดเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
เยอะหมดเลยนะครับ
เห็นออมสินโพสอะไรสักอย่างอ่ะโสดจีบได้ไรทัก
คนเดียวเลยสัตว์
เดี๋ยวมันจะเนี่ยเนี่ย
โพสเองหรือเปล่า
เออวันเองหรือเปล่า
ลงเออลงไปกินข้าวกันดีกว่าไปกินข้าวกิน
ให้ทัก
เออไอ้ก้าวนอนว่าละเออนั่นน่ะ
เฮ้ยช่วยด้วยครับเพื่อนผมจมน้ำครับ
ฮะพ่อจมน้ำ
เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนครับ
เพื่อนจมน้ำ
เฮ้ยไปดิไปดิ
โอ้วิ่งทางนี้เลยครับเร็วๆครับ
ไอ้บอยขึ้นนี่เร็วๆไอ้บอยขึ้นนี่อย่ากูเข็นให้ไอ้บอยมานี่ขึ้นขึ้น
โอ้ขอโทษความความพังหมดแล้วครับขอโทษครับอยู่นู่นครับอยู่นู่นครับอยู่นู่นครับ
มีเวลาไปอยู่ไหนกันแล้ววะเนี่ยชิบหาย
ไหนพี่นี่พี่ตรงมาตรงมา
ชิบหายแล้วใครจมน้ำตายแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ไหน
แก๊งดิงไปที่ไหนบังไรที่นั่งชิบหายเอ้ย
ไม่ผีก็
มีความสุขอยู่อย่างสงบเลย
อยู่ทางไหนกันวะเนี่ย
ตามมาครับปีนปีนหลังคาตามมาครับปีนหลังคามาครับ
อยู่ไหนกันชิบหายแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มึงชัวร์ใช่ไหมมึงรู้ได้ไง
นี่ครับนี่ครับเร็วๆครับเร็วๆครับเร็วๆครับเขาจะตายแล้วครับ
อ๋อเห็นแล้ว
ใหญ่เพื่อนผมตายนะครับ
ไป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 
เอาเลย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 
จมน้ำจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยจมน้ำ
ขึ้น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 ไปอีขึ้นเรือไปก่อนไปไปไป
ช่วยด้วย
เดี๋ยวกูเออมึงลองกูแป๊บนึงนะโอ้โหชิหายแล้วแม่งกี่โค้งวะเนี่ย
จมกันสุดเลยมั้งเนี่ย
ไปขึ้นไป
ชิหายคิวดิคิวแดงคิวแดงชิหายแล้วดังดังดัง
อุ้ย
เอาเอาขึ้นโอ้โหกลัวจะเจ็บไม่ออกโอ้ช่วยคนอื่นจนลืมตัวเอง
กูงงกูงงตรงที่แบบว่าไอ้คนที่ลงไปช่วยแม่งว่ายน้ำไม่เป็น
มึงว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
เรื่องฮีโร่ไงฮีโร่ฮีโร่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ผมเขียว
ผมก็เลยว่าผมว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้โห
วิ่งโดดเจ้าของเจ้าของอยู่ไหนอะเจ้าของอยู่ไหนเออผมลืมถามชื่อเจ้าของชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อโทสครับผม T O S T K U N ครับ
โอเคครับโทส
ช่วยช่วยครับ
แล้วแต่เพื่อนเพื่อนนี่ใครบ้างเนี่ยฮะ
อ้าว
ข้างหลังมีคน
โอ้หายไปไหนแล้วเพื่อนเพื่อนอ๋อเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอ่ะครับ
สวัสดีครับผม
ใครมึงเป็นอันนี้คือเพื่อนกันหมดเลยเหรอโทษ
ช่วยครับ
เพื่อนโอ้โอเค
เพื่อนเพื่อนครับ
เออเออเออชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
หยุดล้อเลียนก่อนเอาแล้วมึงถามก่อนดิ
อะไรนะครับ
ชื่อบอมครับ
เอาชื่อบอมครับอ๋อครับคุณคุณนะชื่อบอมครับอ๋อครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอมครับ
อ๋ออ๋อแล้วนี่ใครครับ
ไม่ใช่พี่บอม
ชื่อไทม์ครับผม
อ๋อชื่อไทม์คนนี้
ชื่อแทนครับผม
อ๋ออาแทงว่ารู้จักหรืออาแทงอาแทงที่อ๋ออาแทงที่อยู่ตรงนี้ไงอยู่ข้างๆบ้านเราไงบอย
ชงกาแฟไงชงกาแฟชงกาแฟ
เอออาแทงอ่ะชงกาแฟไม่ใช่ไอ้สัตว์
แทงบ่อยอ่ะ
แทงบ่อย
ช่วยด้วย
ขึ้นรถขึ้นเรือเออ
โอ้ฆ่าเลย
ไม่ขึ้นมาเออ
โอ้
เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมผมพาทุกคนไปบ้านดีกว่าเราเราไปคุยกันดีกว่าไป
ใจเย็นนะ
ไปเลยครับ
เป็นโควิดบ้างเนี่ยชี้หายแล้วใครเป็นโควิดบ้างเนี่ย
โอ้ผมผมผมเปล่าเลยครับ
เป็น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 
ไอ้วินมึงไปตาย
เจ้าคายว่ะ
กิมกูกลับไปจองห้องกูก่อนแล้วกูไม่อยู่ละไปละ
เฮ้ยมาคุยกันก่อนฝนตก
อ๋อรู้รู้ครับรู้ครับวิ่งรู้ครับ
วิ่งวิ่งวิ่งไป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 วิ่งวิ่งวิ่งโทษอยู่ไหนวะไอไอเด็กคนนั้นอยู่ไหนวะ
โอ้ผมผมอยู่ข้างหลังพี่ครับ
โอ้โอเคครับรีบตามมาเลยครับครับผม
โคตรเชี่ยเลย
มานั่งนี่ก่อนเว้ย
นั่งก่อน
อาทกอ่ะอีอาทกอยู่ไหนวะ
โอ้นี่ครับ
อยู่ไหนวะ
นี่ไหนไม่รู้อ๋อนี่ครับ
มานี่หน่อยครับมานี่หน่อยครับ
โอ้ครับ
เออผมผมผมเห็นโปรไฟล์คุณนะครับเห็นเหมือนแบบว่าทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำคลิปเกี่ยวกับการตัดต่ออะไรเงี้ยคุณคุณคือคุณมี skill การตัดต่อเหรอ
ช่วยครับจ้างเดินนะครับ
เอาแล้วคุณเอาจ้างได้อ๋ออันนี้คืออันนี้คือรับงานพาร์ทไทม์อยู่ใช่ไหมครับ
โอ้ช่วยครับผม
สนสนใจมามาอยู่กับผมไหมทำงานเต็มเลย
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวมึงเปลี่ยนเสียงทันทีเลย
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงดีกว่าเออเปลี่ยนเสียงดีกว่าครับ
อ๋อมีใครสนไหมทำงานเกี่ยวกับกองถ่ายถ่ายหนังนักแสดงตัดต่อวิดีโอทุกอย่างที่เกี่ยวกับกับแบบว่าลง YouTube อ่ะมีใครสนใจบ้าง
ครับผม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 
ผมผมด้วยครับ
ครับผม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 ครับสนใจครับสนใจครับสนใจครับ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องประชุมก่อนสิว่าใครจะลาออกบ้างใช่ใครจะกูจะไล่ใครออกดีว่า
ไล่ดีมออกไหม
ให้มันได้อย่างนี้
ไล่ทุกคน
คุ้นเคย